ใช้ชีวิตกันเลิศจ้ะเด้อ
โอ้ยนี่นบีมาทัวร์มั้งเนี่ย ออกกำลังกาย
เอาถือดู
นี้นะคะ เพื่อนเราก็กำลังขนของจะลงรถนะคะ
เดี๋ยวเด้อใจเย็นๆเด้อ
ไม่ได้เร่งดอก พยายามแก็บโทรมาก็บอกว่าทางเข้าสองครับทางเข้าสอง
นั่นมัน KFC นี่นา
นะครับ ลงแม่ ลงทางนี้เป็นตาบ่ปลอดภัยปานใด
ลืมอย่างบ่บ่ลืมหรอก
ลืมตา ขอบคุณนะป้าแฟร์
ไปจ้ะ
ลืมอย่างบนนอกค่ะเนาะ
ตอนนี้เราก็ถึงโคราชแล้วเด้อ
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คน
ยังไงต่ออ่ะ
คือ แล้วไงต่อ
เนี่ยยังไงต่อเนี่ย
อยากอายคนเด้ ไม่ใจหรอก
เออยืดใส่
แบบเด็กเกรียน ทุกคน
ทุกคนอ๋อฝากของด้วยนะคะ ไปถามแม่บ้านมาเมื่อกี้นี้ถามว่าฝากกระเป๋าที่นี่ปลอดภัยไหมเอ่ยแม่บอกว่า ก็มาฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ได้นะลูกแล้วยังไงต่อมีไฟคือมีของไหมหรือยังไง
กรุณาฝากกรุณาไออะไร password ใส่รหัส
ไหนไหนดูสิ
กระเป๋าฉันกระเป๋าเราใหญ่เราจะใส่ได้ไหมเราใส่ด้านล่างเหรอ
ก็ฝากช่องนี้
กดตรงฝากนี่ไง แล้วก็มี ฝากแล้วก็เลือกอันไหนว่างอ่ะอันนี้ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างถ้าอันนี้ว่าง อ๋อกดแล้วก็กำหนด
06
ที่ว่านะ
นี่
เออใส่รหัสแล้วเขาเออใส่ไปจะไปเอาของก่อน
โอเค เออเออเออเอาละ
คนมันดอกหญ้าในป่าปูน
ดอกหญ้าในป่าปูน มีที่ของเราสักที่หนึ่ง ปัดดู TikTok ดีกว่าว่ามีที่ไหนน่าเที่ยว
อย่าไปปัดนี่มันคือการใช้ชีวิตเราสิมาฮู้ดีกว่าบ่ได้ค่ะ
อืมถ้างั้นเราก็เริ่มกันเลย
แบบซุ่มๆไป
ไปต่อค่ะ
ไปไหนนะ
ทางออกอยู่ไหน
อยู่ไสนะ
คำค้นหาทางออกของเซ็นทรัล
เราต้องเดินไปไหน
อยู่ใส่เนาะค่ะเนาะตอนนี้เนาะค่ะ
มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือทิศเหนือ
เข็มทิศฉันว่าแม่นสิได้ใส่แต่อยู่ในป่าเนี่ยเขาย้ำเขาหลงทางอ๋อค่ะมาเซ็นทรัลก็ต้องใช้เข็มทิศนะลูกนะเผื่อใครหลงทาง เออเขาก็นั่งนี่เปียง
นี่หรือเปล่าทางที่เขาไปฝาก
เออนั่นนะ
หัวเขาอยู่ทางถึงก็ได้อะ
นั่งนี่ปะ
เอาใส่ว่าหิวข้าวหิวน้ำ
25ค่อยไปเอาดีกว่า สวัสดีค่ะตอนนี้
เหนื่อย
เอือดแล้วรู้สึกแบบ ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้ว
กูก็ยืนทำ
สวัสดีจ้า นี่นะครับ แม่เจ้าภาพของเราน้องอุ๋งอิงนะครับ เออแบบงงอ่ะ ปะ แล้วพี่แก๊ปงงมากว่าซอยนี้หรือเปล่าซอยนี้หรือเปล่า พี่ครับผมก็ไม่รู้ ว่ามืดมาดำทัสุ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
มูหรือไอ้นะ
อันนี้เพื่อน
โอ๊ยบอกเลย ตอนนี้ ถึงแล้วนะครับ ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
เราถึงแล้ว
อืม เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อฮีโร่
มาสัมภาษณ์เหมือนกันเหรอ
ว่าเป็นมู
โอ้
เขาก็ยืนรอข้างหน้านะใครก็ไม่รู้
นางบอก ไก่ย่างสากเด้อสันเอา
หรอ
แล้วไปผูผูโพโพอยูซานอะ
ผมก็ไม่รู้หรอก
แบบ
เมื่อกี้ 866ป่ะ
อ่ะตอนนี้เราจะไปกันที่ไหน
คนละเท่าไหร่
<laughs> เราจะไปกันที่ไหน
เราจะไป บุฟเฟ่ฟุ้งฟิง30 กันยา
อืม ตอนนี้ก็อยู่กับน้อง
น้องหนิงหนิงค่ะ
แล้วก็น้อง
น้องอุ๋งอิงค่ะ
แล้วก็น้อง
ฮีโร่
แก้วแก้ว ดินเนอร์ของเรามันมาละ หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
<laughs> หนึ่งสองสาม เอาใหม่
เอา
เอาใหม่ ตอนนี้นะครับแล้วก็เดินทาง เดินเดินนะครับอุงอิงตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เราอยู่ที่ร้านฟุ้งฟิงหมูกระทะซอย30กันยาค่ะ
แบบต้องมีซินได้ตลอดเหรอเรางง
ใช่ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะ
แต่ว่าเราเน้นเนื้อ
บุฟเฟ่ต์เท่าไหร่นะ189 รวมเครื่องดื่ม
189 อ่ะ ตอนนี้ก็กินพอประมาณเนาะ
ใครบอกว่าคิตตี้ก็แล้วแต่ คอนนี่ก็จะกิน เตียงมันมีแค่เตียงเดียวอ่ะ ใครจะไปนอนข้างล่างล่ะคืนเนี้ย
เดี๋ยวทุกคนนอนข้างล่างเดี๋ยวเราจะนอนข้างบนเอง
แหมเป็นผู้หญิงที่แมนมากเลย อุ๊ย เพื่อนถือหน้ามา
พี่อันนี้แกอยู่ปีใด พี่อูอ่ะ
ปีหนึ่ง
อ๋อซ่อมนันทนาการก็คือเนื่องในแมันบ่
ใช่ ศาสนาเขาไปนี่ เขาไปไหว้ย่าโม
อืม
แต่เขาไม่ต้องไปไหว้หรอกเขาบ่นเอาซื่อๆไหว้
ปวดรูป
บอก็ต้องว่า เขาจะไปร้อนก็ต้องถามก่อน
เออ
เออ
ห้าสี่สาม
เอาไหม
โอเค ห้าสี่สามสอง
เบื้องสาขาฉันเขาไปอัน ไหว้ย่าโม
เอออย่าไปเหรอ
โอ้ยมันไก่บ่
ไกลอยู่
ว่าเป็นอย่างดอกเฮาอยู่ที่ใจเฮา
อืมเปิดภาพเปิดภาพ
อยู่ที่ใจเฮาอ่ะขอพรเราเด้อ
เปิดภาพ <laughs> เออ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อให้
สาธุเด้
ติดมหา
ติดเด้อ
อขอให้ลูกติดมหาลัยเด้อจ้า
ลัยเด้อ ขอให้บ่ขี้แตกเด้อ
เออ เออ เอา
เอาเงินไหม
น้อง
เมื่อคุณเป็นพ่อค้าแต่ติดเล่นค่ะ
ทำไมไม่เอาเงิน น้อง
ขายแล้วบ่เอาเอามาเอาแม่เงินนั่น
เอามันหูเรื่องว่า
เอา
เอา
อุ้ยหรือว่านางถูกบังคับมา
ฉันก็
ขอบคุณที่ให้ฟรี
เอออาจจะถูกบังคับมาก็เลยบ่จอยแบบน้องขายบ่เป็น เอา
เอา
<laughs> เราบ่หันไปเบิ่งล่ะอ๋อละเมิดติ เอาสู่
เอา
เอา
เอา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 
ย่างเอาเงินไปให้ติ
ตบกะโหลกเท่านั้น
เอา กระซังกินต่อ เป็นไงบ้างนะ อยากให้เพื่อนกินช่วยจัง
เอาโทรให้เรานางดูล่ะ
พูดเลย
อย่าเราปวดขา อันอายอันนั้นฟุ้งฟิ้ง จะกินโดนเราเดียวปานไหนมันสิเบิดวะเนี่ย
มานั่งกิน มานั่งกินน้ำกันค่ะอายติ
ปานไหนมันสิเบิด
เออ
เจเมม
เออเนี่ย โอ้ยแน่นจัง
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราแล้ว อึดอัดจัง มากินด้วยหนูละ
อึดอัดที่ใจเหรอ
ที่ตรงนี้ตรงนี้ อึดอัดไหม อันเหลืออิ่มอีหลี
ตีเนียนทำเป็นเงียบงั้นเหรอ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้จากแผนการของเธอน่ะ
นะเป็นตาแซ่บ
ลองจับไปที่อกข้างซ้าย ถ้ายังเต้นอยู่แสดงว่ามีโอกาส <laughs> เออ กินต่อค่ะข้างนั้น
เอาไอติมมาเฮา อันนี้กัน
กินให้มันหมด
เรดโก
บอคันเฮากินไอติมแล้วเฮาลองรสชาติไหมเฮาสิกินอันนี้แซ่บ
เออตัดเลี่ยนเนาะ
แมนพี่นิดหน่อยมันโดนความร้อนไง เอาไหมเอาบอ เอาบอ
เอา วิแต่อยากกินนี่อ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อใส่ท็อปปิ้งก่อนเหรอแต่ฉันจะเอามาโรยหน้า
<laughs> อะไรอ่ะแก้ว
เยอะมาก ไอตักน้ำตักไอติมมา กูก็ขี้มัวแต่เลี้ยวไปบ้างเอ้า สู่ มันมีหัด
แก้ว
พริก
ฝากตังไร
กูก็เลยถาม เอ้ามาแต่ใส่นี่ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งถ้วยหัวพันมันเฮ็ดน้ำจิ้มมาสองถ้วยเบิ่งมันเฮ็ดเอา เมมเต็มนะแม่
Mission to the Moon สินะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแบบไม่
ขอบ
เออเออแล้ว
ท่านนะคะ
ครับบินจะไม่เป็นบินแล้วครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เออ
567 บาท รับ1,000 บาทนะคะ
มาจากภาคใต้ครับ น้ำเก๊กฮวยแบบ เลิศ
ขอให้สอบได้นะเดินมากิน
โอซาทูเดอร์ลืมอย่างบ่น้อครับ
ลืมอะไรไหม
หรือเอิ้นรถ
เออ ใส่น้อเอาไหมหนึ่งสองสาม
อ๋อไปเซเว่นอยู่ใส่
ใส่น้อยี่ใส่น้อ
เอออยู่ใส่เนาะจ้า
หนึ่งสองสามเจอพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ว้าย
ว้ายนั่นดิ
อยู่
คือแบบแค่ตลกเจ้าของบ่หรือจังใดกูอยากรู้
มาจากหลังเขาพัก
โอ้ทำไม ต้องแสดงละครแบบมันตลกอ่ะควรตัดต่อให้มันดีกว่านี้บ่แม่นลงแบบเลียวแบบนี้อ่ะ คนสิถามว่าแอคเลียว โอ้ยนักคอนเทนต์เอ้ย ไปใส่กระทายเบิด ตอนนี้เราก็ได้รถกลับบ้าน
ตากะสิหลับเพราะตา โคราชบ่เงียบบ่เหงาเนาะแก้วเนาะ
ใช่โคราชไม่เงียบไม่เหงาเนาะ
บ่พากันนอนติจ้าเนาะเอา
อยู่บ้านหนูนอนเลยเด้อนี่เด้อ
เออเอา
โอ๊ย
บ้านอยู่ไสซั่นดอก
บ้านหนูอยู่
ชัยภูมิบ่
อะ รู้ได้ซื่อใด
ตอนนี้ถึง หอแล้ว
พอแล้ว รายงานแต่ใครอยู่นั่นล่ะกูก็งงคือกันละจักใช้อิหยังเมมติ
เออ
หาว่าแบบนี้ ตื่นตี 5มันก็เช้าแล้วชีวิตฉัน
เย่ถึงห้องแล้วนะครับแก้ว
ฮัลโหล เอาส่งกินเตี๋ย
อืม
ตั้งแต่เทโตเนาะเนาะ เออมันเป็นห้องพัดลมเนาะ
มึงกินหมูกระทะทำมึงไม่ได้กินหรอก
บ่แม่นห้องแอร์แต่ถ้าเป็นห้องแอร์ราคาก็อาจจะแพงอันนี้อันนั้นก็
เขาสิอยู่ห้องแอร์ไปเพื่อหยัง เขาบ่ได้คุณหนูขนาดนั้น
บ่ฉันอยากอยู่ห้องแอร์แต่ว่าห้องพัดลมก็ได้เดะเพราะว่า
มันก็เย็นเนาะ
แม่นพัดลมก็เหมือนเราอยู่บ้านน่ะ
ก็เบิ่งพัดลมจากตัวพัดลมจากตัว
พัดลมเราก็นอนอยู่บ้านเหมือนอยู่บ้าน ฉันอะแบบว่าจะอยู่ห้องพัดลมก่อนพอมีเงินมีหยังแบบเออพอเราต้องการอิหยังเราก็เฮ็ดเอา อุ๊ย เหี้ย อุ๊ยมันเป็น
หนึ่งสองสาม
ตึง
หนึ่งสองสาม ฟ้าอยู่สิ
เดี๋ยวค่อยแชร์ดูมื้อเช้าเพราะสินอน
ตอนนี้นะครับก็ เรียบร้อยแล้วสินะ
ดมไปดมมาก็หอมเด้อเนาะ
อ่ะยังไงเอ่ย
เนี่ยนอยอ่ะตื่นตั้งแต่ดึกดื่น นัดไวเร็วขนาดเนี้ยถ้าไม่มาตามนัดนะ จะวีน
อืม
น้อยอ่ะ
อาบน้ำค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่ากินหนักอยู่ วันนี้กลัวว่าจะเป็นคิตตี้มารุเอะอะสิ
เนี่ยนั่งนั่งอยู่มันก็อึดอัดท้องยังไงไม่รู้ ไม่อยากเป็นคิตตี้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ใครจะคิตตี้ก็คิตตี้เถอะ สรุป
กูนี่แหละ เริ่มคิตตี้แล้วสินะ
โอ้ยอีดอก ไป
อุ๊ยอย่าบอกนะว่ามาจากร้านหมูกระทะ
อุ๊ยทำไมพูดดังจังล่ะ
อี
โป๊ะจัง
จับใส่กระเป๋า
พร้อมสามแล้วค่ะ
ทั้งไหนน้องค่ะเนาะ
พี่คะอวยพรให้พวกหนูสามคนหน่อยค่ะ
ขอให้สมดังหวัง ทำอะไรก็ให้สมดังหวัง
จ้า
เอาขึ้นหน่อยเถอะ ขึ้นหน่อยเถอะ
สังคมที่ใส่เนาะแต่เนาะอันเนี้ยสังคมที่ว่าเขาสังคม
เอกสังคมไม่เอาตัวแก้ว เจอแล้วสินะที่เขาเรียกกันว่ารักแท้
ได้แดงหรือเปล่า
พี่ทำไมไม่มาคุยกับน้อง
รุ่นพี่
งอนแล้วๆหนึ่งสองสาม
ไม่มาเมเฟนด้วยเลย
หมูย่าน
มากับแพ
มาจากไหน
มากับ
เพื่อนมาจากไหน
เป็นคนสีเขียว
ซื้อนมฉันกลัวคิตตี้อ่ะ
อยากกินข้าว
สู้ ถามดูถามมูที่อยู่กัน ย่างไปเธอคะรู้จัก
ไปถามเจ๊อูไหม
เออไปไปไป
ไปยังเขาสิเป็นน้ำติด เป็นแรงไปรถ
เอา หันมองแล้วหันหนีก็แล้วแต่เขาจะเป็น
ข้าวเช้าจะกินอะไรดีล่ะทีนี้ นี่สินะ breakfast เออเออคือเด้อล่ะเนาะ
เอา
อืม แฝดคนละฝา กระสร้างสิกินข้าว ทุกคนสำเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่เจอมาแล้วอีนางพรพิมลอีตัวต้นเรื่อง ป้าป้ากลับกลับกลับ
แก
ไม่เหรอ
อาจารย์ทำหน่อยแฮง
เอา
กูซาเตรียมไปบักลาย
ยังไงคำแก้ว
ตอนนี้เขาก็เอาเรามาปลดไว้ที่
เออเออ
อยู่ใส่เนาะ
ตอนนี้เราถึง
โอ้ยเฝ้าเด้อ
บขสแล้วนะครับ เรากำลังจะไปหารถทัวร์ระวังรถนะแก้ว
จ้าพี่
โอ้ยโอ้ย
ระวังไปทางไหนล่ะ
นี่
แล้วก็มาโซฟานี่
อ่ะแก้ว โอนแล้วยังไงต่อ
เราก็เดินหาช่องค่ะที่จะไปรถนะคะรถออกตอนเที่ยงตรง
อีนั่นมันยังมองไม่เลิก
แล้วก็ มันเหมือนโรคจิตอีดอก
เป็นโรคจิตหรือเปล่าวะ
หน้าตาหล่อแต่เหมือนโรคจิต
ลองมองกลับไปดิ
บอก
ยังไงต่อแก้ว
เราก็ขึ้นรถค่ะทุกคนรถขึ้นเลย
ไปไป
38อันนั้นเท่าไหร่ 3738ใช่ไหม
ครับ
ลงชัยภูมิใช่ไหม
แมนครับ อ้าวตอนนี้อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เมื่อกี้นี้ ไปลงที่บขสใหม่ แต่ว่าเราต้องมาต่อ รถที่บขสเก่า
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตัวสำรองก็คงต้องเดินด้วยน้ำตาสินะ
เออ ยังไม่จบนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ การสอบสัมภาษณ์ของเราเนี่ยก็จะประกาศผลในวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ อีกประมาณกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ 20 อีกประมาณ 11 วันนะครับ คือการที่เขาเป็นคนเว้าดุอะเขาต้องการคนที่บ่เว้าอะมารับฟังเขาแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนเว้าดุแล้วมีคนเว้าดุกว่าเขาอ่ะเขาจะกลายเป็นแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่ของเราอะเออ
คนเงียบไปเลยอ่ะ คือแบบมีเพื่อนคนหนึ่งไง เขาเสียดายมากเลยทำไมไม่เอามีแต่เพื่อนเสียดายแต่เขามีเพื่อนมาหลายคนนะ แบบตอนนี้กางเกงอยู่เด้แต่เสื้อมันแบกออกบักคักเลย
เออเออ
แบกว่าสั่นกางเกงกระหัดจากอิงติ่งมาเลยคือว่าแต่คนอื่นอ่ะอีดอก
แรงอ่ะ แล้วเขาอ่ะ
ที่เขาก็เรียบร้อยเดียวแบบอาจารย์ก็ชมเดียวว่าแบบเออสวยนะอะไรงี้
อาจารย์บอกว่าไง
อาจารย์ก็บอกว่า